คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด เพลงพรายกลร้ายกลรัก เพลงพรายกลร้ายกลรัก บทเรียนที่หนึ่ง อย่าคาดหวังกับคนแปลกหน้า แกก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 สองเท้าก้าวย่อง เดินเข้าห้องด้วยเสียงฝีเท้าแผ่วเบาสุดๆ เท่าที่จะทำได้ ช่วงเช้าแบบนี้ไอหินมันน่าจะยังไม่ตื่นดี แถมเมื่อคืนไม่กลับหอพัก ยังลืมโทรบอกมันอีกไม่รู้ว่ามันจะโกรธผมหรือเปล่า หันไปมองที่เตียงไอหินอย่างเร็วรี่ ไอชิบหาย ว่างเปล่า มองไปรอบๆห้อง ก็พบเงาตะคุ่มที่มุมห้อง กำลังจับจ้องส่งรังสีอำมหิตมาทางผม เออ เฮ้ย ไอเพลง กูเกือบจะแจ้งความตามหาคนหายแล้วนะ น้ำเสียงติดงอนยังคงบ่นพึมพำออกมาไม่ขาดสาย จะว่ากันตามความจริง ผมก็ผิดเองนั่นแหละ ที่ย้ายเข้ามากรุงเทพ คืนแรกก็ปล่อยให้ไอหินต้องนอนอยู่ห้องคนเดียว รีบสาวเท้าเข้าหาเพื่อนสนิทที่ยังนั่งหน้าบูดหน้าบึ้งในทันใด เฮ้ย กูขอโทษนะเว้ย เมื่อคืนกูเมามากอะแถมจะกลับหอก็กลัวจะเข้าไม่ได้ด้วย ก็เลยต้องเปิดโรงแรมข้างนอกก่อนอะ คุกเข่าสองมือโอบกอดมันนิดนึง ผมกับไอหินเราสองคนนอนกอดไก่กันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ ยิ่งเวลาที่ไปนอนที่ค่ายมวย คุณยายไอหินมันเป็นคนติดการถูกกอดมาก ถ้าไม่มีคนกอดมัน มันแทบจะนอนไม่หลับเลย ถ้าทีหลังมึงจะไม่กลับมาก็หัดโทรหรือไลน์มาบอกกูบ้างดิเฮ้ย ไม่ใช่หายหัวไปเลยอย่างเงี้ย มึงรู้ไหมว่ากูลงไปขอร้องพี่ยามหน้าตึกให้รอมึงยันตีสองเลยนะเว้ย โทรไปหามึงมึงก็ปิดเครื่องอีกอะ เห็นตามันแดงๆแล้วสงสารอ่ะ ห่วงผมสักขนาดนี้ แม่งห่วงยิ่งกว่าเมียอีก ถือว่าเป็นวาสนาอย่างหนึ่งในชีวิตเลยที่มีเพื่อนดีๆแบบนี้ เออเออเออ กูผิดเองนั่นแหละ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวกูจะพามึงไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมเอาเอาปะ ไอหินมันกระพริบตาปิ๊งๆเลยคราวนี้ ขอให้เอาของกินมาล่อเถอะไอเนี่ย มันให้อภัยได้เกือบทุกเรื่องแหละ ยกเว้นเรื่องเดียวที่ห้ามพูดสะกิดใจมันเด็ดขาดก็คือ รักแรกและรักเดียวในค่ายมวยของมันเท่านั้น พอพูดจบ ไอหินมันก็ดีดตัวลุกขึ้น แล้ววิ่งหอบผ้าเช็ดตัวเข้าห้องน้ำไปอย่างเร็วรี่ โดยไม่ปฏิเสธสักคำ ที่จริงสำหรับมันแล้วผมก็เลี้ยงข้าวมันก็เกือบทุกมื้ออยู่แล้ว ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ รักมันเหมือนน้องคนหนึ่ง ยิ่งพ่อแม่ผมยิ่งรักมันใหญ่เลย เพราะมันเป็นคนขยัน อดทน ที่สำคัญเอาใจผู้ใหญ่เก่งเวอร์ จนแม่ผมเองยังแอบส่งเงินมาเพิ่มเอาไว้เลี้ยงข้าวไอหินเลยด้วย ผมเริ่มประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนอย่างถี่ถ้วนทั้งที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่เด็กยันโตผมก็ไม่เคยรู้สึกกับผู้ชายคนไหนเกินกว่าคำว่าเพื่อนเลยแม้แต่กับเด็กคนนั้นเขากลับดึงดูดความสนใจผมได้อย่างน่าประหลาด อยากจะเจอเขาอีกจัง นั่นคงจะเป็นความรู้สึกที่ผมมีในตอนนี้ ผมก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรติดใจสนใจ ผมเองก็ตอบตัวเองไม่ถูกเหมือนกัน ผมกับไอ้หินในเราทั้งคู่ออกมาหาอะไรกินกันที่ห้างแถวหน้ามหาลัย ช่วงนี้ห้างสรรพสินค้าแถวนี้ดูจะคึกคักเป็นพิเศษ อาจจะเป็นเพราะเด็กนักศึกษาเริ่มทยอยย้ายเข้ามาอยู่หอพักกันแล้วก็ได้ ไอหินมาดูค่อนข้างจะตื่นเต้นกับการได้ออกมาเดินเที่ยวห้างทุกครั้งเลยสินะ ก็อย่างว่าแหละ จังหวัดอุตรดิตถ์เมืองแสนสงบบ้านเกิดของพวกผมมันก็ไม่มีห้างใหญ่โตของกินเยอะแยะเหมือนในกรุงเทพอย่างนี้ อย่างมากก็แค่ห้างสรรพสินค้า Friday Lotus สีพงพาร์ค แถมของกินก็คล้ายๆกันหมดอย่างไก่ทอดพิซซ่าซุกี้แต่ที่นี่แต่มีของล่อตาล่อใจไอ้หินเยอะไงยิ่งพวกร้านที่เป็นพวกขนมเค้กแพนเค้กไอศครีมแบบของญี่ปุ่นเนี่ยมันยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลย ยิงมันมาเกาะกระจกแล้วแนบหน้าผากจ้องเข้าไปในร้านแล้วก็อดขำไม่ได้ เพลงกูอยากกินอันนี้อ่ะอยากกินอ่ะ ไอหินมันเอียงคอสี่สิบห้าองศากระพริบตาพริบๆชี้ไปที่รูปแพนเค้กซูเฟล่เนื้อหนานุ่มฟูดูน่ากินเวอร์มาก ดูออกแหละว่ามันตอแหลแต่ก็อดที่จะตามใจมันไม่ได้อยู่ดีเฮ้ยเซ็ง ในที่สุดมันก็ลากทั้งตัวและวิญญาณผมเข้ามานั่งในร้านจนได้ เพียงแค่มาเริ่มหยิบเมนูขึ้นมากวาดตามองเท่านั้นแหละ ไอหินมันก็แบบปากทำท่าจะร้องไห้ออกมาเลย เฮ้ยแผนสูงกูดูออกนะเว้ยอยากกินอะไรก็สั่งมาเถอะนะ ไม่เห็นจะต้องทำเป็นเล่นละครเลยมึงอะเมื่อวานก็เพิ่งแดกแพนเค้กกับนมหนองโพไปตั้งหลายถุงไม่เบื่อบ้างหรือไงฮะ เฮ้ยไม่เบื่อเว้ยกินแล้วอารมณ์ดี มันพูดแล้วยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจที่สามารถไถเงินในกระเป๋าตังค์เพื่อนได้ทุกวัน เออพี่ครับพี่ครับสั่งขนมหน่อยนะครับค่ะไอหินมาเรียกพนักงานสาวที่ยังวุ่นวายกับการเก็บโต๊ะตรงหน้า เอาแพนเค้กแบบในรูปหน้าร้านอะครับแล้วก็ช่วย on top ไอที่ขาวๆเยิ้มๆแบบนี้ด้วยนะครับ ไอหินมันจิ้มนิ้วไปที่ครีมชีส คำพูดของมันทำให้ผมหูอื้อไปหมดนึกถึงเรื่องเมื่อคืนวานในทันที ตอนที่ถูกเด็กหนุ่มคนนั้นขึ้นมา on top อยู่กลางลำตัวสายตากดต่ำที่มองมาที่ผมนั้น มันโคตรสะกดผมเลยแค่นึกหน้าเด็กคนนั้นทำอะไรๆที่ซุกอยู่ในกางเกงยีนต้องพังงาดออกมาแบบเก็บอาการไม่อยู่ โอ้ย ปวดตุบๆเลยตอนนี้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆนึกถึงบทสวดทั้งปวงเพื่อให้น้องชายสงบลงอย่างเร็วรี่ เพลง ไอ้เพลงอ๋ออว่าไงมีอะไรเหรอ หินมันขมวดคิ้วมองมาที่หน้าผม กูถามว่ามึงจะเอาอะไรหรือเปล่าพี่เขารอจดออเดอร์อยู่นะ เอ่องั้นเอาเป็นเอสเปรสโซ่ร้อน double shot ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวกูแจมแพนเค้กของมึงหน่อยก็แล้วกัน ไอหินมันยื่นเมนูคืนพนักงานก่อนที่จะหันมามองผมอีกครั้ง เฮ้ยมึงโอเคหรือเปล่าเพลงหรือว่ายังแฮงอยู่อ่ะ เฮ้ยเปล่าหรอกน่ากูสบายดี ว่าแต่มึงเหอะหายโกรธกูหรือยังที่เมื่อคืนไม่ได้กลับห้องอ่ะ ไม่ได้โกรธสักหน่อยอ่ะมึงจะไปไหนก็ไปทำอะไรก็เรื่องของมึงอ่ะแต่อย่างน้อยทีหลังก็หัดโทรมาบอกหน่อยเถอะน่ากูเป็นห่วงนะเว้ยถึงได้บอกไปไงครับว่าไอหินมันน่ารัก คนแบบเนี้ยถือว่าเป็น rare item ที่หาไม่ได้อีกแล้วล่ะแต่ที่น่าเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือดูท่าว่ามันคงจะตายไปพร้อมรักแรกของมันนี่แหละไม่รู้ว่าชาตินี้มันจะมีโอกาสได้เปิดบริสุทธิ์เหมือนกับคนอื่นหรือเปล่า เอ้ยมึงเนี่ยน่ารักชิบหายเลย ผมเอื้อมมือไปขยี้หัวมันอย่างเอ็นดู แพนเค้กซูเฟล่พร้อมกับเครื่องดื่มถูกนำมาเสิร์ฟตรงหน้า และก็เป็นตามคาดมันรีบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายในทันทีเรียกได้ว่าทั้ง memory ในมือถือมันเนี่ย แทบจะเป็นรูปของกินหรือไม่ก็วิวแปลกๆที่มันไม่เคยไปนั่นแหละ ผมหยิบกาแฟขึ้นมาจิบ มองไปด้านนอกร้านที่มีเพียงกระจกใสกั้นอยู่เพื่อดูบรรยากาศของผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา และนั่นก็ทำให้ผมต้องสำลักออกมาในทันที <coughs> อุ้ย ชายแปลกหน้าคนที่ผมเจอเมื่อคืนเขาเดินผ่านหน้าร้านมาพร้อมกับหนุ่มร่างสูงหน้าตาดีคนหนึ่ง และสาบานได้เลยว่าผมเห็นว่าเขาเองก็ปลายตามองมาที่ผม เฮ้ยเพลงมึงเป็นอะไรวะอยู่ดีๆมันก็สำลักออกมาเนี่ยเฮ้ย ไอหินมันหยิบทิชชู่มาเช็ดที่มือกับเสื้อที่เลอะไปด้วยคราบกาแฟ หิน เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ไอหินมาพยักหน้าให้ทีนึงจากนั้นผมก็รีบจ้ำเดินออกมานอกร้านอย่างรวดเร็ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแค่พริบตาเดียวผมจะคลาดกับสองคนนั้นไปซะแล้ว เดินวนหาอยู่นานก็ไม่เจอจนต้องตัดใจไปล้างเสื้อในห้องน้ำก่อน โอ้ยเลอะหมดเลยบ้าชะมัด ผมพึมพำออกมาอย่างหัวเสียดึงเสื้อยืดสีขาวออกจากลำตัวและเปิดก๊อกน้ำขยี้คราบกาแฟในทันที ยิ่งขยี้ก็ยิ่งเป็นดวงใหญ่ขึ้นมาทันทีมับ มือขาวสอดเข้ามากุมมือผมที่กำลังหงุดหงิดกับผ้าในมือแล้วดึงเสื้อไป ผมหันมองคนด้านข้างที่กำลังยกเสื้อขึ้นมาปิดหน้าไว้จนไม่รู้ว่าเป็นใคร แล้วเอื้อมมือกระชากเสื้อตัวนั้นกลับคืนมา ใบหน้าของชายหนุ่มคนเมื่อคืนมองมาที่ผมแบบคาดเดาสีหน้าไม่ออก มึงได้โง่จังต้องขยี้ด้วยน้ำสบู่สิ เขาดึงเสื้อที่อยู่ในมือผมไปอีกครั้งแล้วหันไปกดสบู่เหลวมาป้ายที่คราบกาแฟแล้วขยี้ช้าๆ ตอนนี้ผมตัวแข็งทื่อไปหมดได้แต่มองดูเขา ชายแปลกหน้าที่อยากจะมาก็มาอยากจะไปก็หายไปเสียดื้อๆเนอะ นี่นาย ปากมันแข็งไปหมดไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดอะไรดี ยิ่งคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนยิ่งทำให้ผมปากหนักเข้าไปใหญ่แต่แต่เอื้อมมือไปจับมือเขา เฮ้ยพลายมึงเสร็จยังวะเฮ้ย ชายหนุ่มที่มาด้วยกันเมื่อสักครู่เดินเข้ามาเรียกเด็กหนุ่มคนนี้เขาชื่อพลายเหรอ สายตาของคนที่เพิ่งเดินเข้ามานั้นมองมาที่ผมแปลกๆก็แน่ละตอนนี้ผมเปลือยท่อนบนอยู่นี่นะแถมยังกำลังกุมมือของคนที่ชื่อพลายอยู่อีกต่างหาก มึงรู้จักไอ้หมอนี่เหรอวะไอ้พลาย ผมรีบดึงเสื้อกลับมาในทันที ก็แค่คนแปลกหน้าเท่านั้นแหละไอ้ป้อง ไปกันเถอะหนังกำลังจะฉายแล้ว เขาเดินผ่านหน้าผมไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยระหว่างเรา ไม่แม้แต่จะหันกลับมามองผมด้วยซ้ำ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมรู้สึกเหมือนกับคนไร้ค่าไร้ตัวตน ผมลูบมือไปตามรอยจางบนผ้า ตอนนี้มันเลือนลางแทบมองไม่เห็นอยู่แล้วจะว่าไปแล้วคนชื่อพลายคงลืมผมได้ง่ายเพียงแค่ขยี้น้ำทิ้ง เหมือนกับรอยจางๆบนผ้าสินะ เดินกลับมาที่ร้านขนมเห็นไอ้หินมันนั่งเล่นมือถือรอแล้วก็รู้สึกผิดเหมือนกันแฮะ ปล่อยให้เพื่อนสนิทต้องอยู่คนเดียวในขณะที่ตัวเองบ้าบอวิ่งตามคนที่เหมือนกับผีไม่สิต้องเรียกว่าผีพลาย จริงๆแล้วล่ะมั้ง ก็เขาน่ะทั้งขโมยทั้งร่างกายแล้วก็ยังน่าจะขโมยหัวใจผมไปแล้วด้วย วันแรกของการเปิดภาคเรียน ชีวิตของการเปิดภาคเรียนวันแรกนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับการขึ้นม.ปลายเลย เพื่อนใหม่กับอาจารย์ที่ต่างแวะเวียนเข้ามาแนะนำคอร์ส syllabus อันที่จริงปีหนึ่งภาคคอมมันก็แทบจะต้องเรียนพวกวิชาพื้นฐานตอนม.ปลายเกือบทั้งหมดนั่นแหละ จำพวกพื้นฐานของการคำนวณแบบแคลคูลัสความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับกฎทางฟิสิกส์ทักษะพื้นฐานของภาษาอังกฤษ ความรู้พื้นฐานทางด้านการเขียนโปรแกรมความคิดเชิงตรรกะหรือแม้แต่การเขียนแบบด้วยมือและด้วยโปรแกรม ภาคคอมที่ผมเรียนนั้นมีผู้หญิงเรียนเยอะจนน่าแปลกใจเลยครับ เคยคิดมาตลอดเลยว่าเด็กวิศวะส่วนใหญ่จะมีแต่พวกเด็กผู้ชายเถื่อนแมนๆแต่มันก็ไม่ใช่เลยสักนิด ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยแทบจะครึ่งๆเลยแต่ผู้ชายบางคนก็ออกสาวเชียว แต่ผมกลับชอบนะเวลาได้อยู่ใกล้เพื่อนแบบเนี้ยแล้วมันก็เฮฮาดี ตอนนี้กลุ่มผมค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวเพราะตั้งแต่ชั่วโมงแรกก็โดนให้จับกลุ่มทำงานเขียนแบบด้วยกันผมเลยมีเพื่อนใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหกคน ที่ไม่น่าจะเข้ากันได้เลยแม้แต่นิดเดียว เพชรกับก้อยเป็นคู่รักมาราธอนที่คบกันมาตั้งแต่ม หนึ่งประดุจผลฝรั่งกับแมลงวันทอง สองคนนี้มาอยู่ด้วยกันจนรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วครับ ด่ากันตั้งแต่วินาทีแรกยันจบคลาส รักกันด้วยลำแข้งและฝ่าเท้าตบตีสลับกับจูจีอย่าไม่มีสิ่งใดขวางกั้น วิวสาวสุดห้าวพูดทาปากแดงยิ่งกว่าแดกเลือดสดมา ทอมบอยขั้นสุดแต่กลับพูดค้าพูดขา วาจาสุภาพประหนึ่งกุลสตรีหลุดยุคจากสมัยอยุธยาโน่นที่สำคัญวาจาคารมคมคายในการจีบหญิงเนี่ยต้องกราบคารวะเลยตะล่อมเก่งมาก พุทธหนุ่มผิวแทนมาดเข้มถึงจะตัวเตี้ยกว่าผมนิดหน่อยแต่พอยิ้มออกมาแต่ละทีเนี่ยสาวๆถึงขั้นมองกันแบบเหลียวหลังเลยเชียว มีเสน่ห์แบบไทยแท้ที่หาได้ยากยิ่งในสมัยนี้เลยก็ว่าได้ที่สำคัญก็คือมันโสดสนิทไม่ว่าใครจะมองมันก็แค่ยิ้มให้แล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เท่านั้น กราฟิกชายคนเดียวที่สูงพอๆกันกับผมในภาคนี้หน้าตาแบบตี๋กวนตีนแถมยังพกความมั่นหน้ามั่นโหนกมาอย่างเต็มเปี่ยมจีบไปทั่วเซลไปทั่ว ผมว่าชีวิตมันดูแล้วไม่น่าจะยืนยาวสักเท่าไหร่น่าจะถูกกระทืบตายคาตีนซะก่อนเรียนจบนั่นแหละ ออดี้หนุ่มหล่อหน้าใสลูกครึ่งเดนมาร์กผู้เปิดเผยว่าเป็นเกย์ทั้งแท่งแบบแอ๊บไม่อยู่อีกแล้วมุงมิงฟุ้งฟริงแอ๊บแบ๊วได้ทุกที่ทุกเวลา มันเล่าให้พวกผมฟังว่า ตอนอยู่มัธยมต้องแสร้งทำตัวเป็นแมนมาตลอดแต่พอพ่อแม่จับได้ว่ามันดูหนังโป๊ผู้ชายกับผู้ชายก็ถูกพาไปพบจิตแพทย์ ไปไปมามามันก็เลิกแอ๊บแมนมันก็มาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงจนพ่อแม่มันนั่นแหละที่ต้องไปปรึกษาจิตแพทย์แทน พวกมันทั้งหกคนนี้มีพื้นเพเป็นคนกรุงเทพทั้งหมด เลยไม่มีใครที่คิดจะจะออกมาอยู่หอกันเลยสักคน หลังจากการจบการแนะนำคอร์สมีแรงในคลาสที่สองพวกรุ่นพี่วิศวะมันก็พากันเดินกรูเข้ามาในห้อง น้องครับน้องครับมหาวิทยาลัยของเราไม่อนุญาตให้มีระบบโซตัสดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าพวกพี่จะมาวากน้องๆนะครับ รุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่งมันกล่าวขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนอกจากมหาลัยของเราจะมีพี่รหัสมอแล้วก็ยังมีพี่รหัสคณะด้วย ซึ่งในวันนี้จากจำนวนน้องๆทั้งหมดในทุกภาครวมกันมีทั้งสิ้นเจ็ดร้อยห้าสิบสองคน ซึ่งเพียงพอต่อการได้พี่รหัสอย่างแน่นอน ในกล่องที่พวกพี่ถือกันอยู่เนี่ยวันนี้จะมีหมายเลขของพี่รหัสของน้องอยู่ในนั้น พอว่าจบพวกรุ่นพี่มันก็เดินยื่นกล่องมาให้ล้วงทีละคน ผมกับไอ้พุทธหยิบฉลากขึ้นมาใบหนึ่ง มันเป็นสีทองแวววาวเชียวในขณะที่วิวกราฟิกก้อยมันได้สีแดงส่วนไอ้เพชรกับออดี้มันดันได้สีฟ้า เอาล่ะครับพวกน้องมีเวลาแค่ในวันนี้ที่จะตามหาพี่รหัสของตัวเอง พี่รหัสของน้องทุกคนจะอยู่ที่ทุกซอกทุกมุมอยู่ภายในตึกคณะโดยจะแขวนป้ายรหัสไว้ที่คอ ถ้าน้องอยากจะรู้ว่าพี่เขามีรหัสอะไรน้องอาจจะต้องทำตามเงื่อนไขบางอย่างที่พี่เขาเสนอ และเพื่อให้ง่ายขึ้นในการตามหาตัวฉลากที่เป็นสีแดงคือพี่รหัสที่เป็นผู้หญิง เฮ้ยจริงเหรอวู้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  เสียงเฮวิดวิวดังขึ้นจากปากพวกตัวผู้ที่จับฉลากได้สีแดงในทันที เอาล่ะครับเอาล่ะครับคราวนี้สีฟ้าคือพี่รหัสที่เป็นผู้ชายนะครับ คราวนี้เสียงกรีดร้องดังลั่นเลยครับ โดยเฉพาะไอ้ออดี้ลุกขึ้นมาโยกบั้นเอวอย่างน่าเวทนาโอ้ยอุบาท ส่วนอันสีทอง ลองเดาดูซิว่ามันคืออะไร เพียงแค่พี่มันเอ่ยถามก็มีมาหมดเลยทั้งตุ๊ดกระเทยทอมเกย์และสารพัดที่พวกมันจะนึกกันออก ผิดหมดนั่นแหละครับ รุ่นพี่มันกระตุกยิ้มมองมาที่ผมฉลากสีทองคือรุ่นพี่รหัสตัวท็อปของคณะ ไม่ว่าจะเป็นดาวเดือนดารา นายแบบนางแบบนักกีฬามหาลัยหรือเรียกง่ายๆว่าตัดคนธรรมดาทิ้งไปได้เลย ที่สำคัญรุ่นพี่พวกเนี้ยมันจะอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึง และเงื่อนไขในการขอดูป้ายก็โหดมากดังนั้นขอให้โชคดีนะน้องๆ สองสาวที่อยู่กลุ่มข้างๆกันถึงขั้นกรีดร้องจนแก้วหูแทบแตก อ้อพี่ขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ายังไงก็พยายามหาพี่รหัสของตัวเองให้เจอดีกว่านะครับ เพราะพี่รหัสจะต้องปกป้องน้องในทุกกรณีเรียกได้ว่าน้องทำอะไรผิดพี่รหัสก็จะรับโทษเป็นกึ่งหนึ่งด้วยเอาล่ะครับ ในเมื่อพวกน้องเข้าใจกติกาแล้วและพวกพี่จะได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์ทุกท่านวันนี้จะไม่มีการเรียนการสอนดังนั้นใช้เวลากับรุ่นพี่อย่างมีความสุขเถอะนะครับ กลุ่มรุ่นพี่มาหยิบป้ายห้อยคอสีฟ้าขึ้นมาแขวนไว้โดยพลิกเลขรหัสซ่อนเอาไว้ด้านในเพราะกับโบกมือลาเดินออกจากห้องไป ไอ้พุทธมึงเอามาเล่นกับกูเลยนะ ออดี้มันหมายจะไปแย่งฉลากสีทองในมือไอ้พุทธครับแต่หมอนี่มันไวเป็นลิงเลยครับรีบดีดตัวแล้ววิ่งออกไปเลยหลบหลังไอ้กราฟิกในทันที คราวนี้ออดี้มันหันมายิ้มให้ผมเลย ฉลากในมือมึงน่ะดีอยู่แล้วนะไอ้ออดี้การันตีว่าเป็นผู้ชายอย่างแน่นอนถ้ามึงแลกฉลากกับกูแล้วเกิดได้ดาวคณะหรือสาวๆคนอื่นน่ะแล้วมึงจะมาเสียใจทีหลังนะเว้ยเออ ออดี้มันถึงขั้นขมวดคิ้วคิดเลยคราวนี้ตอนนี้สงสัยว่ามันอยากได้พี่รหัสเป็นผู้ชายอย่างจัด ก็ไม่อยากจะบอกหรอกนะว่าแค่มันเดินไปจีบตรงๆเลยน่าจะมีโอกาสมากกว่าเราซะอีก เออเออว่ะ ว่าแล้วพวกผมก็เปิดฉลากออกมาดูว่าเป็นหมายเลขอะไร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสามเหรอ โอ้โห ชีวิตเหมือนติดกรรมแม้แต่พี่รหัสกูก็ยังนำเบอร์สิบสามสัตว์เอ้ย พวกเราทั้งหมดลงมาทานข้าวกันที่ใต้ตึกคณะวิศวะมองไปรอบๆตอนนี้ในโรงอาหารไม่ไม่ต่างกับขุมนรกเลยสักนิด เมื่อมีเด็กในคณะหลายคนเริ่มทำการสืบหาพี่รหัสของตัวเองกันอย่างจริงจัง ไอ้พวกรุ่นพี่มันก็ไม่ยอมบอกง่ายๆด้วยสิ สั่งแกล้งให้พวกรุ่นน้องทำนู่นทำนี่ทั้งร้องทั้งเต้นกันดังลั่นไปหมด เอาไงดีครับพวกแกถ้าเราต้องโดนแบบนั้นอ่ะมีหวังพินาศแน่ชีวิตเนี้ย วิวมันหันมาถามผมด้วยสายตาเหมือนกับจะร้องไห้ออกมาเลยเฮ้อสาวทอมบอยแสนมันมันหายไปไหนแล้ววะ มึงน่ะยังดีนะวิวได้พี่รหัสเป็นผู้หญิง ยังไงก็ไม่ได้แต่แรงมากหรอกดูกูกับไอ้ออดี้ดิพี่รหัสเป็นผู้ชายแถมแม่งจงใจแกล้งรุ่นน้องชัดๆเลย เพชรมันชี้ไปที่รุ่นพี่สองสาวกลุ่มหนึ่งที่เริ่มหยิบเครื่องสำอางออกมาแต่งหน้าทาปากให้กับเหล่าน้องๆแสนซวย ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วไหมพวกมึงนอกจากจะแยกย้ายกันไปตามหาให้เจอเท่านั้นที่สำคัญ แยกไปกันเป็นกลุ่มแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องเข้าไปทีเดียวพร้อมกันซะเมื่อไหร่ ก้อยมายิ้มกรุ้มกริ่มแบบมีแผนไว้แล้วในใจ จนพวกผมต้องถามออกมาพร้อมกันเฮ้ยยังไงวะ กูวิวกับไอ้กราฟได้สีแดงใช่ปะดังนั้นแน่นอนว่ารุ่นพี่เป็นผู้หญิงเราสามคนก็มาเป่ายิ้มฉุบแล้วส่งคนที่แพ้เข้าไปถามรหัสไง ถ้าโดนแกล้งก็โดนคนเดียวที่เหลือก็รอจดเลขเอาก็พอเข้าใจหรือเปล่า เชี่ย คบกับมึงมาตั้งหกปีกูเพิ่งเห็นมาฉลาดก็คราวนี้นี่แหละก้อย มึงจะพูดกับเมียตัวเองอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้เพชรกูไม่อยากเห็นผัวเมียตีกันนะเว้ย ใช่สิเพราะกูโง่นี่แหละถึงทนคบกับมึงมาตั้งหลายปีอะ โอ้ยไม่ได้น้อยหน้ากันเลยพวกมึงสองคน ว่าแต่สองคนเถอะ เพลง พุทธ มึงรู้เหรอวะ ว่ามีใครเป็นตัวท็อปของปีสองบ้างอะกราฟิกมันหาออกมาให้พวกผมได้แต่สายหน้า แถมในโรงอาหารนี้ยังไม่เห็นมีใครมีป้ายสีทองเลยสักคน ตอนนี้ที่กูรู้แน่นอนคือ ดาวกับเดือนคณะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมึงอาจจะต้องตามหาคนสองคนนั้นให้เจอก่อน แล้วก็ต้องลองไปดูในเพจคณะด้วยนะ ว่าปีที่แล้วใครได้เป็นพรีเซนเตอร์โปรโมทของคณะ ส่วนพวกนักกีฬาเนี่ยกูก็ไม่รู้เลยว่ะ แค่นี้ก็เป็นพระคุณอย่างสูงแล้วไอ้กราฟ ยังไงซะ พวกพี่เขาก็ยังอยู่ในตึกนี้อยู่ดี แกก็ค่อยๆไล่หาไปทีละชั้นกันเถอะนะเพลง พุทธ ว่าจบ วิวมันก็ลุกเอาจานไปเก็บ แล้วลากก้อยกับกราฟิกหายขึ้นตึกไป งั้นพวกกูสองคนไปก่อนนะ เอาเป็นว่าถ้ากูเจอพวกป้ายทองกูจะโทรบอกพวกมึงก็แล้วกัน เพชรมันลากออดี้เดินไปหลังโรงอาหารที่มีกลุ่มรุ่นพี่ชายล้วนหลายกลุ่มนั่งกันอยู่ เอาไงดีเพลง เหลือแค่มึงกับกูแล้วจะแยกกันหาหรือจะไปพร้อมกันนะฮะ อืม กูว่าไปพร้อมกันดีกว่านะจำนวนพวกตัวท็อปมันก็ไม่น่าจะมีเยอะขนาดนั้น และที่สำคัญจะได้สลับกันเข้าไปด้วย เอาอย่างนั้นก็ได้แล้ว มึงจะเริ่มจากภาคไหนก่อนดีล่ะ ตอนนี้มืดแปดด้านมากเลยครับ ไม่รู้เลยว่าแต่ละภาคมันอยู่ตรงไหนกันบ้าง เอ่อ งั้นลองวนหาไปทีละชั้นอย่างที่วิวมันบอกก็แล้วกัน ผมกับไอ้พุทธเริ่มเดินวนหาในโรงอาหารกันก่อนเลยครับ รุ่นพี่หลายคนหันมามองพวกเราสองคนเป็นตาเดียวกันเลย แต่หาเท่าไหร่ก็ยังหาไม่เจอพวกป้ายสีทองสักที ไอ้พวกรุ่นพี่มันก็บอกว่าอยู่ในที่แปลกๆนี่หว่า ไอ้พุทธ มึงว่ามีตรงไหนในคณะนี้บ้างวะ ที่พวกเราไม่คิดจะเข้าไปหาแน่นอนอ่ะ มันก็น่าจะเป็นพวกห้องพักอาจารย์ ศูนย์ทดสอบ สโมสรนักศึกษา โรงประลองของแต่ละภาคอะไรเงี้ยมั้ง แล้วก็อีกห้องนึงก็ห้องปฏิบัติการหรือแม้แต่ห้องน้ำอาจารย์ด้วย เท่าที่กูนึกออกอะนะ งั้นลองเริ่มที่สโมสรนักศึกษาก่อนดีไหม กูว่าผู้รุ่นพี่ตัวท็อปผู้หญิงก็ไม่น่าจะซ่อนตัวในที่ประหลาดมากนักหรอกน่าใช่ไหมชั้นสองคือแหล่งรวมสโมสรของแต่ละภาคครับ พวกเราไล่ดูไปทีละห้อง จนในที่สุดก็เจอแจ็คพอตคนแรกจนได้ แถมยังมีคนอื่นพยายามนั่งบังป้ายอีก ที่ว่าหาลำบากเพราะมีพวกคอยซ่อนให้นี่เองเหรอวะ ยินดีด้วยนะคะที่หาพวกพี่เจอจนได้นะคะ พี่ชื่อนุ่นนะเป็นดาวคณะวิศวะ โหยอย่างสวยเลยอะตาเงี้ยกลมโตสุดๆเลย ปกติเคยเห็นแต่ดาวคณะไว้ผมยาว แต่พี่นุ่นแกฉีกแนวมากอะทรงผมซอยสั้น แสกกลางแถมยังเซ็ตให้ดูยุ่งๆสไตล์สาวเซอร์คือดีอะว้าว เอาล่ะ เงื่อนไขในการขอดูรหัสของพี่ก็คือ ตอนนี้ใจเต้นมากเลยครับ อย่าเว้นวรรคแบบนี้สิ มันเสียวนะเว้ยพี่นุ่นหยิบจานขึ้นมาวางบนโต๊ะ แล้วเอาเทียนไขจุดไฟแล้ววางบนจานใบนั้น ทำยังไงก็ได้ให้เทียนดับโดยห้ามขยับจาน ห้ามสัมผัส หรือใช้วัตถุอื่นมาโดนเทียน หรือเปลวไฟห้ามเป่าแล้วก็ห้ามเอาน้ำมาหยดด้วย สายตาของพวกพี่มันมองมาที่ผมสองคน แล้วก็ตุกยิ้มออกมา เฮ้ยทำไมเงื่อนไขมันง่ายขนาดนี้วะอันที่จริงถ้าเรียนมาทางสายวิทย์ย่อมต้องรู้อยู่แล้วสินะขนาดเด็กประถมยังรู้เลย ผมเริ่มกวาดสายตาไปทั่ว มองหาแก้วน้ำที่สูงกว่าแท่งเทียนในทันที ยังไงซะพวกพี่มันก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการแก้ปัญหาตรงหน้าไว้ให้อย่างแน่นอน จัดการครอบแก้วใสลงไปอย่างไวว่องเปลวไฟบนเทียนเล่มน้อยดับลงอย่างรวดเร็ว จนผมกับไอ้พุทธหันมายักคิ้วให้กัน หลักการคืออะไรล่ะคะพี่นุ่นเท้าคางมองมาที่พวกเราสองคนด้วยรอยยิ้ม ไอ้พุทธมันเลยหันไปตอบแทน องค์ประกอบของการติดไฟได้ต้องมีสามอย่างครับคือจะต้องมีออกซิเจนเชื้อเพลิงความร้อนและแน่นอนว่าในอากาศย่อมมีออกซิเจนอยู่แล้วส่วนเชื้อเพลิงก็คือตัวเทียนไขและไส้เทียนตัวเทียนไขทำมาจากพาราฟีนแว็กซ์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหลือจากกระบวนการแยกน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาติ หรือแม้แต่ขี้ผึ้งซึ่งเป็นไขที่ผึ้งขับออกมาเพื่อนำไปใช้สร้างหรือซ่อมแซมรังผึ้ง ทั้งสองอย่างมีส่วนประกอบที่เหมือนกันคือสารไฮโดรคาร์บอน เฮ้ยไอ้พุทธเห็นมันเอาแต่ยิ้มยิ้มไอ้นี่มันก็ฉลาดไม่เบาแฮะ ส่วนหลักการในการดับไฟก็คือทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาแทนที่ออกซิเจนและแน่นอนว่าเมื่อเกิดการเผาไหม้ย่อมต้องคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาและก๊าซจะคลุมภายในแก้วเพราะมีน้ำหนักมากกว่าอากาศ หนึ่งจุดห้า เท่า ทำให้ระดับความเข้มข้นของก๊าซออกซิเจนลดลงจนไฟดับไปเองเออถูกต้อง วิทยาศาสตร์ถือเป็นวิชาพื้นฐานของคณะวิศวะ และที่สำคัญเลยคือคนต้องมีทักษะแนวคิดแบบมีตรรกะและช่างสังเกตและพี่เชื่อว่าทั้งสองคนจะต้องเรียนคณะนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากทั้งสองคนน้องจะได้รู้หมายเลขรหัสของพี่แล้วพี่จะติดดาวทองไว้ให้ที่เสื้อให้ด้วยเนื่องจากการทำเวลาได้เร็วกว่าที่พี่กำหนดเอาไว้ พี่นุ่นลุกขึ้นมาแล้วหยิบสติกเกอร์ดาวสีทองปั๊มหมายเลขสิบมาติดที่อกเสื้อผมทั้งสองคนเอาไว้ ดาวพวกเนี้ยเก็บเอาไว้ให้ดีนะคะมันมีอภิสิทธิ์ในการขอร้องรุ่นพี่คนไหนก็ได้ให้ทำตามหนึ่งอย่าง ดาวหนึ่งดวงต่อหนึ่งคำสั่งเท่านั้น ใช้ได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป และต้องไม่ใช่คำสั่งที่ผิดต่อศีลธรรมอันดีด้วยส่วนรหัสของพี่ก็คือ พี่นุ่นพลิกป้ายสีทองที่แขวนอยู่กลับมาอีกด้าน ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ผมรีบหันไปมองฉลากทองของไอ้พุทธในทันที เลขที่มันได้ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ซึ่งต่างจากผมแค่แต้มเดียวเท่านั้น เสียงถอนหายใจของเราทั้งคู่ดังขึ้นพร้อมกับหน้าตาผิดหวัง จนพี่นุ่นมันหัวเราะออกมาเลย <laughs> อ๋อเพื่อเห็นแก่ความฉลาดและล่อล้อหล่อของน้องทั้งสองคนพี่จะบอกว่าให้อีกนิดนะคะ พี่รหัสตัวท็อปปีสองมีทั้งหมดสิบสามคนเท่านั้นและหนึ่งในนั้นซ่อนตัวอยู่ที่โรงประลองภาควิชาวิศวกรรมเคมี เฮ้ยขอบคุณนะครับพี่ พวกเราล่ำลาพี่นุ่นและมุ่งไปยังโรงประลองของภาคเคมีกันต่อ เดินเข้ามายังอาคารประลองที่ติดอยู่กับตึกวิศวะก็เจอรุ่นพี่ผู้ชายกลุ่มใหญ่เลยครับ นั่งเตะท่าทำอย่างกับพวกแม่งกำลังจะเล่น เอ็ม วี กันอะแถมไอ้คนที่คล้องป้ายทองมันก็โคตรจะเก๊กหล่ออะเงยหน้าสะบัดผมขึ้นมามองพวกผมทั้งสองคนอย่างกับโฆษณายาสระผม โอ้ยโห วัสแมนว้าวโอ้โหสักก้อยจัดๆเลย ได้แต่กระพริบตาอึ้งกับภาพตรงหน้าไอ้รุ่นพี่มันก็ลุกขึ้นแล้วเดินเอามือซุกในกระเป๋ากางเกงยีน เดินชักกระตุกเหมือนคนสังคังแดกเรื้อรังมาล้อมให้เราสองคนในปากก็เคี้ยวหมากฝรั่งจนแทบจะจะถีบยอดหน้า เฮ้ยไอ้น้องถ้าอยากรู้รหัสของพวกกู มึงต้องตอบคำถามกูให้ได้นะเว้ยเออสามข้อแล้วผ่านเลย ปลืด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 เส้นเลือดสมองกระตุกเลยตอนนี้ต้องตั้งนะโมระลึกจิตนึกถึงคุณพระรัตนตรัยทั้งปวง เมื่อไอ้รุ่นพี่ที่แขวนป้ายทองมาเท้าแขนมาบนไหล่ผมและพูดเป่าลงมาที่รูหู เฮ้ยคำถามแรกก็คืออะไรรู้ไหม คำถามแรกอะตอนนี้ต้องตั้งสติก่อนยังไงซะไอ้คำถามมันก็น่าจะเกี่ยวกับภาคเคมีและมันน่าจะยากพอตัวเลย อะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยหอหีบแต่ลงท้ายด้วยสระอี ผู้หญิงมีไว้ใช้ฉี่ หุยไอ้ศาสตร์ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเคมีเลยนี่เว้ยเฮ้ย ห้องน้ำสตรีหรือเปล่าครับพี่ เฮ้ยเช็ดแค่ไอ้พุทธมันตอบออกมาแบบหน้านิ่งๆในขณะที่ผมนั้นกลับคิดไปอีกอย่างหนึ่งเลย โอ้ยเว้ยไม่ธรรมดานี่หว่า พี่มันบ่นออกมาอย่างหัวเสีย โอเคต่อไป อะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์มีขนเป็นอวัยวะ โอ้โอ้ จะจะตอบมากเลยแต่กลัวจะหาว่าด่าพวกพี่มันอะ คิ้วซ้ายครับ อ่ะ ไม่เหมือนที่กูคิดเลยสักนิดเว้ย เฮ้ยเอ้ยอ้อแม่งเก่งว่ะ คำถามสุดท้ายเลยก็แล้วกัน อะไรเอ่ยปิดข้างหน้าจะเห็นนมปิดหลังก็เห็นขน คำถามบ้าบอแบบเนี้ยมันเกี่ยวกับวิศวะตรงไหนวะเนี่ย ขนมครับ เป็นไอ้พุทธที่ตอบคำถามออกมาแบบไร้อารมณ์ใดๆ เอาจริงๆผมเนี่ยคิดไปไกลทุกคำถามเลยเฮ้ย เอ้ยเออเก่งเว้ยกูถือว่าผ่านเลย กูชื่อว่าเอ่อกูชื่อว่าพี่วุ้นนะเป็นนักกีฬาแข่งรถเยาวชนทีมชาตินะ ไอพี่วุ้นมันลูบไปที่หัวของไอ้พุทธอย่างเอ็นดู รหัสของกูคือศูนย์ ศูนย์ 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 เจ็ด แล้วพวกมึงล่ะได้พี่รหัสเลขอะไร ศูนย์ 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 หนึ่ง สองครับ ไอ้พุทธมันจับมือพี่วุ้นออกจากหัวแล้วต่อออกมา ศูนย์ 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 หนึ่ง สามครับ ผมหันไปบอกอีกคน เฮ้ย ถือว่าพวกมึงโคตรโชคดีเลยว่ะ งั้นกูจะบอกอะไรดีๆให้นะเว้ยรหัส ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 สาม น่ะ อยู่ภาคเดียวกันถือว่าเป็นตัวท็อปในตัวท็อปของพวกปีสองเลยนะ รหัสสิบเอ็ดเป็นแชมป์กีฬาคาราเต้เมื่อปีที่แล้วเลยนะรหัสเลขสิบสองเป็นหัวกะทิของคณะวิศวะเกรดเฉลี่ยปีที่แล้วคือ สี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เลยนะแล้วก็ยังเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆที่สุดกูเตือนก่อนเลยนะว่าอย่าคิดเป็นศัตรูด้วยเด็ดขาดเลยนะส่วนรหัสเลขสิบสามมีอำนาจและ power มากที่สุดในมหาลัยเลยเชียวนะ พี่วุ้นมันหยิบสติกเกอร์ดาวทองหมายเลขเจ็ดมาติดให้พวกผม แต่สายตาพี่มันมองไอ้พุทธแบบจะแดกหัวอยู่แล้ว แม้ว่าเพื่อนใหม่ผมคนนี้มันจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็เถอะ ตอนนี้ ในเวลานี้สิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือทั้งผมและไอ้พุทธ ดันน่าจะได้พี่รหัสที่ร้ายกาจที่สุดในคณะซะแล้ว สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็เลยกดไลค์อย่าลืมกด subscribe กดซะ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 ติได้นะครับ ติได้นะครับ ติมาเลยครับ โอ้โหฝันดีนะครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio